นี่เคยอะไรอีกเนี่ย <laughs> ไม่เป็น <laughs> อ่าตอนนี้เราไม่เป็นฮะ ดับไปก่อนก็ได้ครับ เออ ร้อยไหมร้อยไหม ฟฟังรู้เรื่องไหม ฟังรู้เรื่องเหรอ
ยิกแปลว่าอะไรอ่ะยิกอ่ะ
ยิก ยิกแปลว่าไล่ ยิกหมาฮะยิกหมา ไล่หมาไล่หมาไล่หมา เจ็บใจโดนเมียยิกไง อ่า แล้วรุนรู้เรื่องไหมรุน เข็นเข็นเข็นรถเลย อ่า ภาษาใต้วันละห้าคำครับอ่าถามมาอีก เมื่อกี้ไม่เข้าใจอะไรมั่ง โนวาเดตนะ โนวาเดต หวามันเป็นคำสร้อยอ่ะ หวาก็แบบ
กว่ากว่าเหลือไปหน่อยนึงอ่ะ
ออกมาแล้ว
ไอ Happy New Year สองพันหก
ช่วงครับ
อ๋อนี่มี list เพลงเลยเหรอ
พบกับน้องตะขบ
โอ้โห เพลงใต้เราก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่
คำถามสุดฮอตอยากแต่ก็บ่ได้ เคยถามหยอกกันมวนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขา แต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิโดนกับเราพบรักว่านานก็เศร้าเมื่ออายมีเขาเป็นเจ้าหัวใจ พบรักว่านานก็เศร้าเมื่ออายมีเขาเป็นเจ้าหัวใจ ออกแบบบ่ได้แต่เพียงพบอายก็ถูกใจยิง หักแล้วถึงรู้ความจริงก็เพียงใจนิ่งหาทางแก้ไข มองเลิกคบหาแต่น้ำตาไม่ยอมอยู่ไหลเลิกคบแต่จบบ่ได้ทอดได้หลายใจ
จำได้ที่เราดูบอกว่าทำไมชุดมันไม่สวย
เลิกคบแต่จบบ่ได้ทอดได้หลาย ใจมีน้ำตา
เออ